ต่อมเผือกกระตุก ชาวเน็ตจับสัมพันธ์เป้ย หนิง กระเต เมย์ส่งสัญญาณเตกหัก ก่อนหน้านี้มีข่าวลือออกมาถึงความสัมพันธ์ของแก๊งเพื่อนสนิทอย่าง เป้ยปานวาด ที่ตกหักกับอีกสามสาว หนิงปณิตา กระแตศุภักษร และเมย์พิชญ์นาฎซึ่งหลายๆคนได้เดากันไปว่าอาจจะแค่งอนกันเฉยๆหรือเปล่า หลังจากที่เป็นประเด็นดังกล่าวนั้นกูดูเหมือนว่าความสัมพันธ์จะชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ เพราะล่าสุดเมื่อวันเกิดของสาวเมย์ที่ผ่านมา หลายคนก็ได้เข้ามาอวยพรสาวเมย์ ซึ่งรวมไปถึงสองสาวเพื่อนซี้อย่างสาวหนิงและสาวกระแตที่วีดีโอคอล happy birth กัน ยกเว้นก็แต่สาวเป้ยที่ไม่ได้อยู่ในสายด้วย